สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับวันนี้นี่ค่ะอยู่กับน้องผึ้งน้อยนะคะ ในช่องผึ้งนัว เว้นหมอแหลปื้อๆอยู่ฮะโอ้ยจะไม่ได้อยู่หล่นทำไมไม่กัด ขัดก้นหม้อน่ะแน่มันก้นหม้อนึ่งน่ะ
ก็ให้มันแล่ๆเหมือนน้ำการนี่แหละค่ะ
<laughs>
เอากลมามันแหล่ๆพี่ซัน
เอามันทำอะไรกินวันนี้แบบว่า ช่องผึ้งนัวนะคะ คือต้องมีอะไรนัวๆนะคะโอ้ยจะพึ่งแผ่นกล่องเอาขึ้นแหล่แต่ไก่
แบบกรุบกรอบแบบ
อ่าไก่ทอดเคฟเคฟแรกค่ะ แล้วก็
เค เอฟ ซีปลอม
ผัดยังน่ะ
เอาผักบุ้งเนาอีจี
ผัดอจอ
ผัดผัดแบบออเจาะนะคะผัดผัดแบบว่าแกงเห็ดพอแบบใส่น้ำออเจาะแต่ว่าเขาเต็มหม้อนะคะ แต่ว่าพยายามผัดเค็มๆนะคะ ไก่ก็ทอดเค็มๆเพราะว่าข้าวมันจะได้ จะได้กินได้เยอะๆเนาะ
ใช
มี่
ตุนคั่วนี่คั่วแบบว่าคั่วคั่วแดนเซอร์นะคะคั่วแบบภาษามาปี
สิ่ง สิ่งหนักเลยอีจี
สิ่งแบบอีจีอันนี้มันถูกไหมจ้ะนี่ แต่ว่ายังไม่ได้ทาสี่เนาะ
ใช
ว่าสีมาทา
เพิ่นเอาสามีเพิ่นที่เล็กน้อยเพิ่นจะเฮ็ดมานี่แหละน้องว่าจะแบบเป็นสิ่งหนังยังไง
เพิ่นก็เฮ็ดแบบอันนั้นให้มันแหลกบอกก็นอกข้างในข้างนั้น
น้องการดู
แย่เอาแน่แย่นะเอาแน่น่ะนะแย่นะเอาแน่น่ะนะ เออนั่นน่ะนั่นน่ะเป็นขวดอันนะออกแน่น่ะนะ
พี่ตู่จะเอาสไลด์บ่
บอนิดเดียวกินน้ำกันก็ได้
นิดเดียวไอ้ผลสิโรดพูน
กรุบกรุบเลยค่ะทุกคนค่ะ
เบากลุ่มเหนียวใจใดเอ่ย
บรรยากาศแบบว่าบรรยากาศอันในในอันในพระราชวัง แพร่พ่อแสงทองนี่ค่ะ
รถเยอะมาก
รถหลายๆไม่มองจอดรถบากบอซะอันนี้คือห้องแดนเซอร์นะทุกคนค่ะห้องนอนแดนเซอร์ หมอลำตลกจะอยู่ฟังพูนส่วนหลายนะคะ อันนี้ สี่ห้าห้องคือเฮ็ดแบบดีเด้ ทำแบบดีอยู่นะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือห่อนแห้งค่ะ บติดแอร์กับตายทีมซื้อๆแล้วคน ฝั่งนู้นก็ทำเหมือนกันกับห้องฝั่งนี้เหมือนกันนะคะฝั่งที่ผมอยู่ตะกี้ก็เริ่มเป็นห้องสี่ห้าห้องห้าห้าห้อง เฮ็ดห้าห้องแต่ห้องพอหน่อยก็ยังมีขนาดซ้ำเก่าว่าบ่ให้ของหลายเขาบ่เลยเขาเลยบ่ทุบ <laughs> ของเยอะเออเอาไว้ให้ละเฮ็ดอีจีอยู่
เอาอีกอยู่บ่
อะยัง
ข่าว
บอบอบอ
เขาก็บ่กินอะไรด้วยกันเขาอย่างนั้น
ห้างบ่เน้นเขาเพราะสิเน้นน้ำ
อ่ะ
เดี๋ยวเอ่ยได้ใจได้เอ่ยกลุ่ม
เอามาเล่นเสือกันเสืออย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดจังไดก็มันลอยปดกันใส่ได้กู
อืมได้อยู่
อย่ามาเฮ็ดเสือแห้งขาดอยู่
กับเพชรเพชรฉันชอบ
ขอทำไปได้ชิมเด้
เอามันดาขาดอยู่แล้วมันดอก
ฉันตอบมาคุยแบบร้ายเลยค่ะ
ฉันก็มาเป็นเผ็ดๆเด้มันจังสิแซ่บเนาะ
ปิดไมค์ก่อนพระเจ้าสิรำคาญ
วี
อุ้ยเผ็ดอยู่
ไปยืนนิดนึง
เผ็ดบ่นิดบ่นิด
ยังขึ้นหนาแท้
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
บอแมน
น้ำ เงินเงิน
อืมเงิน
เงิน
ห้องไปห้องโอ้ห้องจิมห้องจำห้องจำ
ของเจ้าเออเงินเงินเจ้า
แบบน้าเจ้าน้ำยังก็สีน้าข้างเลยจังอะทำไมใส่ดินใต้เข้าไป ยายแม่ เหมียวใจได้เอ่ยกลุ่มเหมียวใจ
ยังต่อ
ว่าไปพูดกันหลอน
อุ้ย
อีอีตองละอีตองรับไปแล้วเด้อหมื่นหนึ่ง
อ่ะเอากระติกมาเติมแข็ง
ผมจะวางเสียดายฉันค่ะนะจ๊ะ
กติเขาอยู่ใส่ปะ
อยู่ห่างก็คนมีเงินเด้อยู่ผีก็มีเงิน
เหมียวเอ่ยใจได้เหมียวเอ่ยใจได้กลุ่ม
โอ้ย
เดี๋ยวฉันขอกินข้าวก่อนที่หิวข้าวนั่งไหนกินข้าว
ไม่มีกล่องหลายไม่จะเหรียญหวานเหรียญหน้าตาจริง
ไม่ก็เกิน
ฉันไหนอีต่ออันฉันไหนอี
เตียง
ที่ว่าเสียดายใช่ไหม ที่ว่าเสียดายใช่ไหมเนี่ยเนี่ย
ไปหากระติกมา
ฉันอีปอนได้เป็นคนนับซอยคันเลี้ยงเงียแบบอีปอนอู
มันจริงๆพูดอ่ะ
มันหูผู้เดียวจะอยู่เนี่ย
เอออีปอนอู
มาไปก่อน
เพื่อนสาวฉัน
เพื่อนจ้าไปแล้วอุ้ยแตกทั้งนี้แล้วเจ็ม
หูไม่เป็นรักดอก
มันต่างมอ
มันนาฬิกาเสยเดี๋ยวเอาออกมาสั่งเวลาแต่
เออ
เธอบ่เห็นหรอ
ถ้าจะแกวมาต่างเวลา
เพราะให้เขาไปสอบเอาอันค้าตังกองเจ้า
หลังจากไล่สดแล้วนะครับเราจะมาดิ่ง
ฮะ
เห็นอยู่บ่
กินข้าว
เห็นอยู่
เกินไป
ค้าตังกองพวกหัวหลุด
อากาศร้อนๆแต่ว่าค่อนข้างที่จะมีลมอยู่นะมันเป็นทงหน้า
ผู้ใดพา
เอาบ่
อันดีไหนอยู่ทั้งโหลด
เขาไปเอาเนาะ
จะเห็นหัวหลุด
โอ้ยคนละอัน
อันดีนะมันอยู่ทั้ง
เขาเอาหัวหลุดมาใส่
อันดีๆนะอยู่ในอัน
กระเป๋า
กระเป๋าไล่ย่ายได้ไหม
โมโหแล้ว
เขาจะเอาเมื่อ
กระสอบไล่หะนะกระสอบไล่บางฮอดหะนะ
ประกาศสอกลายยันถึงงูกัดนะนะมันมีคนอยู่มัน
เขาต้องเอาเมื่อนำบ่
เอากลับเอากลับ
หก
นี่หนง ไม่ว่าจะได้กลุ่มป่ะ
พอมาคนเอาคอแล้วครับมาส่งเจมส์แล้วก็สิกลับมาใหม่
อุ้ย
เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
เอาก็เลยไม่ต้องแยกเสียง
มาส่งเจมส์แล้วก็สิกลับมาใหม่
โอ้
เรียกตัวพร้อมจ้า
อุ้ย
ให้ผัวเล่าออกให้ผัวเล่าออก
บ่
อืม
ไอ้เจมส์มาเต้นบ่
อำเภอเลอำเภอเริ่มนก
แรงมาก
เบิร์ดเย็น
กระทา
ยี่เพิ่งมาให้ยี่เพิ่งมาให้ผัวตื่นยี่เพิ่งล่า
ต้องการจะเต้นใช่เอง
ที่เพิ่งจะที่เพิ่งเราจะเลี้ยงผัว
อำเภอเริ่มนกกระทาของจักสิบอก
แบบนี้จะบอกพี่ด้วยค่ะพักหนุ่มกับจิบมี
เคยเด็กหน่อยมาใหม่
โอ้ยหน่อยมาใหม่มันบอจะไปกินไม่ใหม่มา
นี่คนหนึ่งเขามาถามเราพี่เราเปิดรับสมัครเซนเซอร์ทันไหมเป็นเก๋
มีหลายแห่ง
ดังในติ๊กต็อกผมจ่า
อืมคนไหนวะ
อืม
ทักมาหาฉัน แต่ว่าพี่พอเดนเซอร์เปิดรับไหม
อืมคนดังใน TikTok
เป็นจุดสี่
เอาคือ
มึงเป็นลูกตี
นาง นางเป็นเก๋แอบแอบแบบมากกระเท
คน
วิ
ย
ก่อนออกแล้วเศร้าเป็นแล้ว
ตัวจริงหน้าเท่าเลยครับเธอ
ร้านกุลลำเทแบบไรยุยเด้อ
แรงมาก
ทำไมตัวจริงพี่พี่การแรกกว่าในใน ติ๊กต็อก ของปัจจุบันเนาะ
อืม
ยังสวยใน TikTok
ไม่ใน TikTok มัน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 กล้องมันตอนสวยไงใน
เหนื่อยไหมครับ
TikTok กล้อง
เขา
ฟาด
สวยไง
ห้องเมาเด้อ
อีกการพูดหน่อยๆไหม
เมาตายเด้อ
ฉันกินไลน์ด้วยค่ะ
ทำไมมีเราวะมือเนี่ย
นี่
อีการกินอะไรดีเด้อ
เอาบอก เอาเรือแถวเอาเรามากินนะ
เขาเครื่องหมออีการค่ะ
ถ้าจะไปกินแอลกอฮอล์โดนเติบ
มันบ่มีหมูกินได้สมิแต่สันกิน
กินทุกมื้อ
เข้ากับเวลาเคอร์ฟิวเลยแต่ตัวจะ
ให้บอยกินโดนแห้งเพราะจะไปกินสนิทสนอนอยู่เอกเหล็กอยู่ย่ายเพื่อนเอาเอาแค่เขา
งดลดน้ำหนักมือหนึ่ง
มึงจะลดไหมเนาะ
มือต้องลดมือนี้บ่ได้ดอกเบี้ยเผิงมาเฮ็ดกันเฮ็ดจะได้ก็เฮ็ดบ่ได้
ตั้งงดบ่เอาคือบ่เจ้าว่า
มันไม่ระดามึงกินก่อนแล้วน้ำโคหันกูบ่ได้บังคับ
บ่หมายถึงว่าถ้าเจ้าเอาจิบน้ำชามาข่อยก็ต้องกินไง
ตามเลยค่ะ
อืมมันมีบังคับบังคับได้เนาะ
เออ แม่นมันเป็นของบังคับมันก็เลยแบบว่ามันก็ต้องเออมันต้องกินน้ำโคกน้ำบ่บ่ซั่น
คืนหาโลก
กินเบียร์
ระดาน้ำโคมึงกินอยู่แล้ว
บ่เดี๋ยวนี้ข่อยเซากินแล้ว
จักมือ
อาทิตย์หนึงแล้ว เอา
เราเดียว
เรา
ไม่แต่กระเทย
มือนึงแล้ว
มือว่าน
ก็มีผู้ชาย
บอส
มือก้อนยังกินมือก้อนเธอยังแห้งอยู่
อย่ามาบอกน้ำฉันเด้อ
บา
มือนั่นเธอยังหอบผาหอบพรโยระดา
อ้าวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยังไปใส่
ใจเย็น
ระดาแม่มึงสิมาเบิ่งบ่เนี่ย
พอบอกพอจา
ฮะ
แม่มึงสิบ่เข้ามาเบิ่งกูติ
มันคือน้ำเปล่าแหม
น้ำเปล่ามันมาตัวหานี่แบบ
น้ำเปล่าแบบมึน
เมลี่เมลี่เมลี่เออเมลี่อ่ะ
คือมีหอดแห้งได้แม่กะคำว่าเด็ดเหม็นได้บัดเนี่ย
อัดคลิป
อะไรแห้งวะอันนี้คือแห้ง
เอฟซีทำมาระดาแห้งหลายยายกับเบิ่งนะเนี่ย คุณยายก็ดูนะคุณยายของระดาเป็น เอฟ ซี ตัวยงน้องผึ้งนะคะทุกคน
มากันธรรมดาแหละจ้า
บักเตยไปใส่สู
คือจั่วแท้เนี่ย
การ
เธออะไรอยู่
ฮะ
ฉันตำบอกพริกค่ะ
กับ
อืมอืม
บอก
อยากกินต่ำเนาะ
อืมบอกพริกเลย
ต่ำยั่วๆ
อืม
ต่ำแจวปะเนี่ย
ซื้อหยังก่อซื้อการบอก
ตอนแจวแจวในห้องมันก็มีเลยใช่ไหมคุณ
เออมีมีหอดแก้ว
อุ้ยมันเป็น
มีหอด
มึงอยากอีเลย
บูดหรอปะ
พระนครไปไว้
มันแก้วบูดหรอปะ
ไปการ
มีหอด
มีคนถามหาเจ้า
อัน
ใคร
มาเลยวิ่งเสียงมาบ่
น้ำจิ้มอันซุกี้ก็มีจง
บักม่วง
ใครถามหา
ม่วงก็มี
บักม่วงก็มี
น้องการ
อืม
เออ
ผู้บ่าวถามหาคนไหนอ่ะ
มีนมนี่เดี๋ยวนม
จาก
ก็ยังว่าเขาจะไปซอกยังว่า
มาม่าครับ
หลายหลายของกันในห้องหาหลายอีหลี
ยายมามาของเจ้ามือหรอบอก
บ่รู้ยังไม่ได้เข้าห้อง
เขาคอยบุคคลมือไปของปันเสียบนละ
เอาก็ใจตรง
ต้องเสื้อถูกใจทุกคนไงครับไม่มีบอลอื่นเนี่ยบ่ได้
ของเงินข้ามทันเบิดโดยบกโดยบก
เงินเป็นพัน
เขาคอยเป็นมือไว้นะบอก
อุ้ยถ้าจะไปจูบ
เงื่อนนี่นี่นี่เขาบ่ยั่ง
ถ้าจะไปจูบ
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ไม่ยังให้รักไม่ยังให้รักเอามารัก
โน้ตบุ๊กสองเครื่อง
อุ้ย
เลยเด้อ
ในห้องอะ
อยากจูบ
เฮ้ย ไปรักมาขายก่อนนะ
เออ
เออใครเสียได้อยู่เด็
ขายอยู่มันห่างแล้ว
สายแจ็คฉันก็ไปเอาฉันก็ไปจูงเธอมาสายแจ็ค
สัวฮะเผื่อเร็ว
อัน อันเทียนเริ่มมาให้ฉันฟังเพลงหรือเปล่า
เออ
เออฉันก็ฟังเขาเสมอ
อืม
เบี้ย
อุ้ยจุกี้ขโมย
แบบใจต่อต่อ
ขี่ขโมยแบบว่าขี่ขโมยแบบว่าแบบมาบอกเขาบอกว่าฉันรักแล้ว
เดี๋ยว
คือเงียบไปแล้วก็แล้วแต่ว่าฉันรักแล้ว
ฉันก็มาฟัง
ฉันฉันไปเอาแล้ว
ฉันก็
เกี่ยวกับว่าแบบ
ขนาด
มาฟังเพลงสเตค่ะ
บอก
หูฟังฉันหลายหลายหูฟังฉันไหนมากแบบแท้มากเลย
ให้เข้าไปเอามาอันมาใส่เนี่ย
ถ่ายเป็นคนมือไว้เอ้าถ่ายเป็นคนมือไว้นะบอกเงินเสียเด้
เข้าหูฟังโทรศัพท์มาใส่ก็หูฟังคนบ่ได้
มันเคยมีคนรักเขาฉันแล้วหูฟังน่ะตะเกียบเลยก็ดี ปัจจุบันมันมีละ
หูฟังไอโฟนเจ็ดไม่เอาหูฟังไอโฟน
ถึงได้อีกการอีกการใช้เพิ่มเจ็บ
ว่าจะมาใส่นี่เขาหลักเอาแล้ว
โอ้
ถ้าก็มีอยู่ข้างหลังแถมมาอยู่
โอ้ เคยเคยเคยได้ยินมันอยู่
อืม
อืม
มันเคยเฮียแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยตะกี้มันไม่ค่อยใจเลย
ไปในห้องหาเขาจะมาใส่มาใส่บ่ได้นะ
ตะกี้มันมันมีบวกมันมีหลายแบบนะ
ไม่ออกแล้วช่วงนั้น
เสื้อออกเลย
ล่าสุดกินเสียงมูลจัด
อืม
อืม
บ่อ้วนดอกซีนเบิงเนี่ย
นี่ลืมเบียร์ว่ะ
ไม่ยังไม่ให้ยังนะ เอานี่ด้วยเอามาอืม
ผัดมาม่า
ก็กินให้ต่อไม่ไทยผงนัวอยู่ผัดมาม่า
กระจังไทยแล้วเนี่ย
ไทยอีก
อันไหนก็ไทยอีก
เป็นอีกเทปหนึ่ง
เอาคือไทยหลายแท้
มึงว่าจะอยู่แห่งแต่เทพอันเปิดฉันทีละคนทีละคนทีละคน มึงว่าไง
คำถามป่ะ
อืมน้องกันโดนปลดทิ้งตอนไหนถามแบบละเอียด
บู
ยุ้ยพันคลิป
ข้างในประธานฉัน
หนึ่งหนึ่งวันพันคลิป
อืมตื้อดึงตื้อดึงก็เอาลงอีกแล้วไม่อยู่แล้วไทยจะได้กระดอกกระเดือกกูว่า
มื่อนั้นแล้วมื่อนั้นบอดว่าพากันลงคลิปนะเด้อสู้มันยังไม่ได้ลงคลิปมาอยู่ว่าอันลงยุ่ยก็ลงบ่ค่อยหลายเด้อ
บ๊ายบายเหรอ
เตือนกูเบิดมือ
มันจะได้เงินหลายมา
ถ้าหาหมือจะลงอยู่
ต้นสิพาไปถ่ายคลิปไปเก็บหอยไปร่วมน้อยพาไปเก็บหอย
อืม
ไปน้ำ
หัวลิงตัวจะเผยภาพไปมืออื่น
มันมีหอย
อีหลีบอ
พวกเราตัวนางสั่น
เอฟ
กำซเฟอร์
เทิงมันมีแพ้นาง มันไม่โจรนะคนหลายแห้ง
เป็นอย่าง
มันเต็มอ่ะ
นัด
อืม
เขาต้องโทษจอง
จองแต่ละมืออื่น
ถ้าเขาต้องโทรไป
จองไปเด้อ
โทษจอง
ฉันไปนางฉันไปแล้ว
จองโทษอันนี้
ไปไหมล่ะเจมส์
ถ้าเราโทรไปเลยควรนะพอฉันไปจะสิบเอ็ดโมง ฉันนางบ่ายสาม
พ่อคุณตอง
แล้วฉันกับเมาจนหอมันตายบ่มี
กล้วยใบตอง
บ่มีสัตว์ละเขาไถออกเบิดเลยเขาเอาออกเบิดเรือจะสั่นเทิง
เอา
ก็โทรไปจองที่ลา
แล้วมีอันนี้อยู่แพ้แพ้อันแพ้อีชื่อชื่อชื่ออย่างกับมึง
แค่อยู่หนามบ่มีบ่
ไอ้ที่
ฮะ
แค่อยู่หนามมึงเข้าไปบ่มีบ่
มี แล้วแพ้หมองเขาไปนั่งได้ดีอย่างบ่มีทั้งรังอ่ะ
ถ้าเราอยากไปเซเว่นแต่
เอา
มันจะเป็นพักเพิ่มมันบ่
ว่าไปไปเลย
แล้วก็มี
นี่
เพิ่มกันไปผมนี่
เดือนมาด่าบอกเมื่อกี้เนี่ย
หนามเขาลงบ่เข้าไปลงเรียนบ่
เขาไถแพ้ออกไม่รู้หัว
โทรเหรียญบอก
โคตรเยอะเรียนไม่จะเรียนสีเรียนหาแล้ว
เขาสอดทรายลงหรือเปล่า
ถ้าแบบคุณ
เขาให้ลือแพ้
มันมีเรียนบัตรเลย
ใครในวันนี้มีรายได้น้องคนไหนก็แบบ ให้แบบว่า ไลฟ์สดแต่ละครั้งก็จะมีรายดงรายได้นะทุกคน
แต่รีตัวนอกพักแบบมีสีเดียว
ถ้าฉันมือไหวนะบอก บ่ย่างเด้ฉันจุดคนละนิดแต่ละหน่อย
งานก็จะมันมึง
เอียง
ฉันเมาง่าย
อาจารย์มือไป มึงกีมึงมา
คืออะไร
มึงว่าแต่จีบมึงว่าแต่เหิงอีนี่
บางอย่าง
คืออะไร
น้ำชามันแห้งไงแม่
มึงไม่มีรูด้วยเนี่ยมึงมาดูเนี่ย
มันกูปันหาเน่ให้เด้
ฉันบอกว่ามีพิรุธฉันบอกว่ามีพิรุธ
มึงตอนหลักส่งในกูแน่นอนเลยมึงจะบอกแบบนี้จีสติง
เออ บอกเลิกส่งใน
นาน
กางเกงผู้ใดสีน้ำเงิน พันกันก็ส่งในไว้ ในในกางเกงน่ะมีหอดเงินสิบบาท
โอ้ยอีห่าฟาดมึงเอ้ย
คนของเรื่อง
เพราะฉันนี่แหละฉัน
มึงจะคนไปดมมันหรอเปล่า
มันบอมัน
โอ้ยเสียน้ำเงินเป็นเป็นพาลมมันบอ
เออมันม่วนกันไว้ไหมม่วนเป็นเลขแปด
ของกูประจัก
อุ้ยแบบแบบออกบอกเลขทางเกง
เขาสิเก็บอันออกเนี่ย
มันเป็นของฉันดอก
เกงในบอกเลข
มันม่วนเป็นเลขแปด
มึงก็จะบอกละเอียดละอีห่านี่
งานนี้ไปเบิ่งหอดเงิน
แบบเกี่ยวลุมอุ้มรอด
ได้ยินหอดเงิน
บ่แม่น
อันถอดมาเอ็มมันถอดถอดมา
เข้าใจคำว่าถอดออกแล้วมันจะเป็น
เป็นบ่วงเป็น
มัน
เกี่ยวๆมา
บ่วงเป็นบ่วง
มันซูน
เธอส่งไหม
มันซูนถือกันนะ
ส่งฉันมีเงินถูตัว
รู้สึกว่าแล้วฝ่าหรือเปล่า
ห้าบาทที่บาท
ทุกตัวเขาบอกฉันไม่ได้ถอดมันจะเอากางเกงในออกไปเลย
จักละฝ่าหรือเปล่า
ไม่ว่าเกลียดว่า กางเกงในคิวกับส่งทุกตัว
เพิ่นดื่มเพื่อเพิ่นผ่านไปอันด้วยอันนี้ตุ๊กตา หมีอีหยังดอกกลมๆสี
มี
ดำๆนะ
สีดำๆเออ
หมูหมูหมู
หมู
เจอแล้วเจอเจ้าของแล้ว
ผู้ใดเลี้ยงปลาทูบัดนี้
ฮะ
ผู้ใดเลี้ยงปลาทูอยู่ในกรง
อีเอ็มอีเอ็ม
เยี่ยม
แต่ว่าแต่ว่า
เยี่ยมเลี้ยงปลาทูใน
ปะทูยัง
ว่าที่บอกอยู่ในกงกงอัน
กรง
อ๋อ
ซีเมนต์นะ
แล้วปลาทูไปทำ
ไปแล้วไปแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะคะ แลบแบบแลบอยู่
ตอบว่ามันสิตายแล้ว
มันเป็นใจ
ของข้างในพอ
ฮะ
กินน้ำจนเบิด
จำได้ยังอยู่เป็นระเบียบอยู่ของยังมีอีกนะพังทลายมาก
นะ
มันอยู่ติดกับฝาฝาผนัง
ใครมีมันมันสูงไงมันติดฝาไง
ติดฝาผนังทางนี้
ของห้ามนะครับเบอร์แล้ว
ไปแล้วพี่น้องค่ะไปแล้วค่ะฝากด้วยนะคะฝากติดตาม YouTube ทุกๆตัวด้วย
ทุกๆคนเนี่ย
โอ้ทุกๆคน ฝากด้วย นี่ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย